ถ้าศรัทธาทำให้เราเลิกเห็นคุณค่าความเป็นมนุษย์ งั้นมันยังควรถูกเรียกว่าความศรัทธาอยู่ไหม และนี่คือคำถามที่วนเวียนอยู่ในหัวผม จากการเล่น Blasphemous เกมที่หยิบเอาศาสนาความเชื่อมาใช้เป็นธีมหลัก ซึ่งก็ได้เสียงตอบรับที่ปังไม่น้อย หลายๆคนชอบสนุก แต่ในขณะเดียวกัน บางคนก็มองว่ามันเป็นการดูหมิ่นเหยียดหยามลบหลู่ส่วนในมุมของผมเนี่ยไม่ได้ใส่ใจเรื่องพวกนี้สักเท่าไหร่ แค่รู้สึกว่าเกมน่าจะดีเลยซื้อมาเก็บไว้ ใช่ครับ ซื้อมาเก็บไว้ ยังไม่เคยคิดจะเปิดเล่นสักที จนกลายเป็นเกมดองที่ผมจำไม่ได้ด้วยซ้ำว่ามันอยู่ในคลังตั้งแต่เมื่อไหร่ เพิ่งจะได้มีโอกาสลองก็เนี่ยแหละปี สองพันยี่สิบหก แล้วถามว่าประสบการณ์ที่ได้รับจากเกมสุดดิบเถื่อนขนาดนี้มันเป็นยังไง ก็เดี๋ยวมารอฟังของบ่นกันกับ Blasphemous เนื้อเรื่องของเกมจะเกิดขึ้นในดินแดนคัสโตเดีย เมื่อผู้คนต่างมีความเชื่อความศรัทธาแบบผิดๆ จนก่อกำเนิดพลังลึกลับอย่าง The Miracle หรือปาฏิหาริย์ที่จะลงโทษผู้ที่แสวงหาการชดใช้บาปและมอบคำสาปให้กับใครก็ตามที่สมควรได้รับทำให้ชาวเมืองยกย่อง The Miracle เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ควรค่าแก่การเคารพ แต่ว่าพอเวลาผ่านไปปาฏิหาริย์ที่ The Miracle แสดงออกมากลับค่อยๆเลวร้ายลง ก่อนจะเปลี่ยนให้ทางดินแดนตกอยู่ในความพินาศโรคระบาดเริ่มแพร่กระจาย ผู้คนล้มตาย ไม่ก็กลายร่างเป็นปีศาจ โดยผู้เล่นจะได้รับบทเป็น Penitent One ผู้เหลือรอดเพียงคนเดียวจากกลุ่ม Brotherhood of the Silent Sorrow และต้องออกเดินทางฝ่านรกเพื่อทำภารกิจบางอย่างให้สำเร็จ ซึ่งนั่นแหละครับก็คือจุดเริ่มต้นของการผจญภัย ที่ผมก็ต้องยอมรับว่าจะไม่ได้อธิบายถูก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยความที่เกมมันเปิดมางงมาก คุณแทบไม่เข้าใจอะไรเลย ไม่รู้ว่าสิ่งที่เห็นคืออะไร ตัวละครพวกนี้เป็นใคร หรือภัยพิบัติมันมาจากไหนแถมคำตอบที่ได้รับจากการเดินทางก็ดันมาเป็นนามธรรม ปรัชญา ไม่ก็คำพูดกำกวมทำให้ผู้เล่นต้องขยันตีความ คิดวิเคราะห์ สำรวจ แล้วก็ตั้งใจอ่านระดับหนึ่ง ไม่งั้นได้นั่งมึนยันจบ แต่ว่าถ้าเราสามารถเก็ตสิ่งที่ผู้สร้างเขานำเสนอออกมาได้ เนื้อหาของเกมก็ถือว่าเข้มข้นน่าสนใจไม่น้อย คือมันเป็นโลกที่ผู้คนเชื่อว่าความทุกข์เท่ากับการชดใช้บาป ความเจ็บปวด ความทรมาน การเสียสละ ถูกยกให้เป็นหนทางสู่ความศักดิ์สิทธิ์ จนกลายเป็นความศรัทธาที่ไม่มีใครเคี่ยตั้งคำถาม แม้ว่ามันจะดูบิดเบี้ยวผิดแปลกแค่ไหนก็ตาม เพราะทุกคนเชื่อว่านั่นคือสิ่งที่ดี แบบเชี่ยขนลุกสัตว์ อีกทั้งตัวเอกที่เราได้เล่นก็ไม่ได้เป็นผู้กอบกู้หรือว่าฮีโร่ เป็นเพียงผู้สำนึกผิดที่ต้องออกแสวงบุญพร้อมกับแบกรับบาปต่างๆไว้ โดยที่ไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันคือสิ่งที่ถูกต้องไหม เพราะยิ่งดำดิ่งเข้าไปเท่าไหร่ เกมมักก็จะแฝงคำถามความสงสัยและก็ข้อคิดใหม่ๆอยู่เสมอ คือใครเป็นสายชอบเนื้อเรื่อง Dark Fantasy ซับซ้อนน่าค้นหา หรือว่าเล่นกับประเด็นละเอียดอ่อน บอกเลยว่าแม่งโคตรเด็ดดวง แต่ในทางกลับกัน ใครเกลียดการนำเสนอที่ให้กลิ่นอายคล้ายๆเกม Souls ต้องออกสำรวจขวนขวายด้วยตัวเอง คุณก็จะไม่มีทางอิน อย่างผมเนี่ยกว่าจะคมก็งมอยู่นาน ต้องอ่านจนตาแฉะกับแวะไปเปิด YouTube บ้าง ถาม ChatGPT บ้าง แต่สุดท้ายพอเข้าใจมากขึ้น มันก็นับว่าคุ้มค่า ต้องขอกดไลค์ให้เลย ว้าวแล้วว้าวอีก แบบผู้สร้างเขาก็กล้าจะนำเสนอเนาะ Blasphemous ก็คือเกมแนว Action RPG Side Scrolling ที่ผู้เล่นจะได้ออกสำรวจต่อสู้หาไอเทมภายในแผนที่ขนาดกว้าง โดยทางด้าน quest หลักก็จะถูกจับแบ่งออกเป็น สามสี่ ส่วน กระจายอยู่ทั่วทั้ง map ซึ่งเราก็สามารถเลือกได้เองเลย ว่าอยากไปทำภารกิจของโซนไหนก่อน เกมเปิดอิสระไม่มีการห้าม ถ้าไปได้ก็ไป ทางไหนตันต้องใช้ skill พิเศษ ก็แค่เปลี่ยนไปที่อื่น ให้กลิ่นอายคล้ายๆซีรีส์ Dark Souls และใช่ด้วยความที่มันเหมือน Dark Souls ระหว่างทางมันจึงเต็มไปด้วยอุปสรรคมากมาย ไล่ไปทีละอย่าง เริ่มกับเหล่าศัตรู คือก่อนอื่นต้องบอกไว้ก่อนว่า combat ภายในเกมเนี้ยมัน basic มาก มีปุ่มโจมตี กลิ้งหลบ parry แล้วก็ไล่ skill buff ไม่ก็เวทมนต์ที่จะต้องใช้เกจ mana แค่นั้นเลย เรียบง่ายไม่ซับซ้อน เรียนรู้แป๊บเดียวคุณก็เข้าใจหลักการ ส่วนทางกับพวกศัตรูที่แอบรับมือยากพอสมควร แรกๆอาจจะรู้สึกว่า easy สบายๆ เพราะอีกฝ่ายตีช้ามากันน้อย เรา parry สวนกลับทีเดียวก็จัดการได้ แต่หลังๆ เหมือนเกมจะเริ่มเอาจริง ด้วยการให้เราไปเจอกับศัตรูที่ตีเร็วขึ้น แรงขึ้น มากันเยอะขึ้น เรียกมี moveset ที่ต่างกัน บางตัวคอยกวนตีนจากระยะไกล บางตัวก็พยายามพุ่งเข้าใส่ ถ้าผู้เล่นไม่ระวังไม่เรียนรู้กะบวกเต็มที่ โดนไปแค่ สี่ห้า ทีก็กลับจุด save แล้วซ้ำร้ายด้วยความที่เกมไม่มีการเปลี่ยนอาวุธ หรือจัด build อิสระแบบ Castlevania ส่งผลให้วิธีรับมือศัตรูมันจะค่อนข้างตายตัวตั้งแต่ต้นยันจบ ก็คือตีหลบ parry สลับกับไล่เวทอีกนิดหน่อย จะไปเล่นสายเวท pure ๆเลยก็ไม่ได้ เพราะ mana มีจำกัดโคตร ซึ่งนี่แหละก็คือจุดที่ทำให้การต่อสู้มันลำบาก ในขณะที่ศัตรูมันมาเยอะหลายประเภท ตัวของผู้เล่นก็ดันมีข้อจำกัดทำให้เราจำเป็นต้องงัดทักษะทุกอย่างที่มีมาใช้สุดความสามารถ ไม่งั้นได้ตายรัวๆ ฟังดูทรมานใช่ไหม ก็ใช่ตามสไตล์เกม Souls แต่พอคุณเริ่มเป็น เริ่มเก่ง เริ่มรู้วิธีสู้ ผมยอมรับเลยนะ ว่ามันเป็นประสบการณ์ที่สนุกตื่นเต้นท้าทายมาก ได้เข้าปะทะทีไรเลือดสูบฉีดตลอด โดยเฉพาะช่วงสู้กับบอสในอย่างมัน คือถ้าไม่ระวังสักแต่จะตี มีสิทธิ์เละได้ง่าย แต่ถ้าคุณรู้ moveset รู้จังหวะก็ผ่านได้ แม้มันจะไม่ได้เป็นงี้ไปซะหมด เพราะบอสบางตัวเขาก็ดีไซน์ออกมาได้โคตรส้นตีน น่ารำคาญจัด จนผมไม่ enjoy เพียงแต่ส่วนใหญ่มันโอเค สู้สนุก แถมมันด้านการออกแบบรูปร่างหน้าตา หรือว่า lore ที่มาที่ไป ก็ถือว่าดีงาม มีเสน่ห์น่าจดจำ แต่คุณรู้ไหมอะไรที่น่าจดจำกว่า ท่วงท่าตอนที่เราได้ฆ่ามอนไง แม่งสะใจสัตว์ เรียกได้ว่าเป็นเกม Metroidvania แรกๆเลยมั้ง ที่คุณจะได้เห็นเลือดเห็นไส้เห็นความโหดจนชิน และนอกจากอุปสรรคอย่างเรื่องของศัตรูแล้ว ฉากของเกมก็นับว่าอันตรายไม่แพ้กัน เพราะเกือบทุกที่แม่เต็มไปด้วยกับดัก หลุม พิษ ไม่ก็หนาม ที่สามารถฆ่าเราได้ตลอดเวลา ซึ่งพูดตรงๆนะมันโคตรน่ารำคาญ โดยเฉพาะหลุมกับหนาม คือผมตายให้กับแม่งบ่อยมากกว่าตอนสู้ซะอีก ถ้ากลับมาเดินชิวๆเสพบรรยากาศไม่คิดอะไร เละนี่ช่วงกลางๆไปถึงตอนท้ายเกมเราต้องกระโดดปากัวปีนไปเยอะมาก ในขณะเดียวกันก็มีศัตรูคอยขัดขวางทำให้เราอาจจะได้ตายเป็นว่าเล่น ยังถือว่าดีหน่อยที่ความตายภายในเกมมันไม่ได้โหดร้ายขนาดนั้น เพราะเราจะเสียแค่หลอดความยาวของ mana ให้เราแบบ Dark Souls สองอ่ะ ตายมากเท่าไหร่หลอด mana ก็ยิ่งน้อยลง ซึ่งก็สามารถแก้ได้ง่ายด้วยการกลับไปเก็บ soul ตรงจุดที่เราตาย หรือถ้าขี้เกียจก็ไปฆ่าบอส ไม่ก็จ่ายตังค์ที่รูปปั้น เพียงเท่านี้หลอด mana ก็จะกลับมายาวเท่าเดิมแล้ว ผมเลยรู้สึกว่าเกมมันปราณีผู้เล่นอยู่บ้าง ไม่ได้กะปล่อยให้ทรมานขั้นสุด และถึงแม้ว่าผมจะโคตรเกลียดหนามกับหลุมภายในเกมนี้ แต่ถ้ามองในภาพรวมเรื่องของฉากดีไซน์ ผมก็ชอบ เพราะผู้สร้างเขายังรักษาเอกลักษณ์ของแนว Metroidvania ไว้ครบ คือมีความกว้าง ซับซ้อน หลากหลายเส้นทาง พวก secret จุดซ่อนของก็เยอะ ใครที่เป็นสายชอบออกสำรวจไล่เก็บทุกอย่าง ยังไงก็เล่นได้แบบเพลินๆ และเผลอๆอาจจะเสียเวลาเป็นชั่วโมงเลยด้วยซ้ำ เพราะบางครั้งกว่าจะหาทางเข้าไปเอาไอเทมได้แม่งอย่างยาก ต้องมานั่งอ่านคิดวิเคราะห์ ไม่ก็ทำตามเงื่อนไขให้ถูกซะก่อน ถึงจะผ่านได้ แถมบางจุดมันก็ deep จัด ถ้าไปเปิด YouTube ดูผมแทบไม่มีทางรู้ แบบเชี่ยผู้สร้างมึงเอางี้เลยเหรอ แค่ศัตรูกับหนามตามทางก็ว่าโหดแล้วยังจะเล่นจิตวิทยากับกูอีก แต่สุดท้ายแม้จะลำบากเพียงใด มันก็คุ้มค่าอยู่ดีแหละ ถ้าคุณชอบการออกสำรวจ อีกทั้งมันยังลามไปสู่ระบบสำคัญอย่างการพัฒนาตัวละคร ที่ผมจะขอแบ่งเป็น สาม ส่วนหลักๆ คือ หนึ่ง แต้มเงินที่เอาไว้ใช้ซื้อของกับอัปเกรด skill ซึ่งก็จะได้ผ่านการฆ่าศัตรูไม่ก็เคลียร์ quest สอง พวกเครื่องรางต่างๆ ที่เราจะได้ผ่านการซื้อจากร้านค้า ไม่ก็หาเก็บตามฉาก โดยแต่ละชิ้นจะมี buff ที่ต่างกัน เช่น cooldown สไลด์หลบไวขึ้น ป้องกันไฟ ป้องกันพิษ หรือพลังเวทรุนแรงกว่าเดิม อะไรออกมานั้นทำให้เราพอจะปรับแต่งสายการเล่นของตัวเองได้นิดหน่อย ถ้าเกิดว่าเราเจอเครื่องรางที่ตรงกับสิ่งที่ต้องการ เพียงแต่มันก็ยังไม่ได้อิสระเท่ากับ Castlevania นะ และ สาม คือการเพิ่มความยาวหลอดเลือดกับ mana ที่จะไม่ใช่การเอาเงินมาอัพค่า status หรือฟาร์มจน level up แต่เราจำเป็นต้องหาให้เจอ เช่นถ้าอยากเพิ่ม max เอช พี ก็ต้องตามหา Lady of the Six Sorrow ส่วนถ้าอยากเพิ่ม max mana ต้องหา Oil of the Pilgrim โดยอะไรพวกเนี้ยมันก็จะหลบซ่อนอยู่ตามฉาก เหมือนเป็นการบีบบังคับไกลๆให้ผู้เล่นขยันสำรวจ อย่ามุ่งแต่ภารกิจหลัก ซึ่งพอมานึกดูเกมมันก็เน้นให้เราออกสำรวจพอสมควรเลยแหละ เพราะนอกจากไอ้ที่ผมว่าไปก่อนหน้านี้ การจะเพิ่มช่องให้ใส่เครื่องรางได้มากขึ้น หรือว่าเพิ่มประสิทธิภาพของขวดยา เราก็ต้องออกค้นหาไอเทมเฉพาะเช่นกัน รวมถึงพวก quest เอ็น พี ซี ก็ด้วย เพราะเกือบทุก quest แม่งมาจะขอให้เราไปตามหาของบางอย่าง ซึ่งของที่ว่ามันก็จะกระจายอยู่ตาม map ทำให้เราต้องใช้เวลาค้นหาอยู่หลายนาที คือถ้าใครจะไม่ชอบผมก็พอเข้าใจด้วยความที่สภาพไม่ต่างกับการงมเข็มในมหาสมุทร แต่ส่วนตัวผมชอบมาก เพราะยิ่งช่วยเหลือ เอ็น พี ซี มากเท่าไหร่ เราก็จะได้ข้อมูลของโลกในเกมเพิ่มขึ้น อีกทั้งปมบางจุดก็จะได้รับการคลี่คลาย แต่บางครั้งเรายังได้ไอเทมสำคัญ หรือว่า skill พิเศษที่จำเป็นต่อการผ่านด่านในอนาคตด้วย หมายความว่าถ้าคุณเมิน quest เอ็น พี ซี หนทางข้างหน้าก็อาจจะลำบาก และในกรณีที่เลวร้ายสุด คือตันเข้าถึงบาง area ไม่ได้ ต้องเสียเวลาวนกลับมาทำ quest เอ็น พี ซี อยู่ดี ฉะนั้นเพื่อไม่ให้เกิดปัญหา แนะนำว่าควรเดินให้ทั่ว สำรวจทุกที่ และคุยเยอะๆ เออ ถ้าพูดถึงการสำรวจ จะไม่ให้พูดถึงงานภาพได้ยังไง คืองานภาพของเกมเนี้ยมันโดนใจผมมาก สไตล์ pixel art สวยสดงดงาม ทุกที่ที่เราได้ไปเต็มไปด้วยรายละเอียด เอกลักษณ์ อีกทั้งยังสอดคล้องกับ lore ของเกมทำให้ detail ต่างๆที่เขาใส่เข้ามา ทั้งรูปปั้นบ้านเมืองซากศพ มันจะมีความสมเหตุสมผลกับสถานที่นั้นๆ ไม่ได้รู้สึกว่ามันขัดกัน แถมยังเป็นการส่งเสริมให้ฉากมีมิติยิ่งกว่าเดิม โอเค ชมมาพอละ ทีนี้มาพูดถึงจุดที่ผมเซ็งๆกันบ้าง เริ่มกับอย่างแรกคำอธิบายไอเทมที่ยาวเหยียด ก็เราจะรู้ว่าเครื่องรางหรือไอเทมชิ้นนี้ทำอะไรได้ ต้องอ่านไป สามสี่ บรรทัด คือมันก็เป็นการนำเสนอคล้ายๆกับซีรีส์โซนนั่นแหละ ที่เราจะได้เข้าใจโลกของเกมเพิ่มขึ้นผ่านคำอธิบายไอเทม แต่ว่าหลายๆครั้งกูไม่ได้ต้องการเว้ย กูแค่อยากรู้ว่าไอเทมมันทำอะไรได้ และที่น่าตลกคือทั้งๆที่เกมมันมีฟังก์ชันให้ผู้เล่นกดเข้าไปอ่าน lore ของไอเทมอยู่แล้วแท้แล้วไงไอ้จุดที่ควรจะมีแค่อธิบายสรรพคุณ มันก็ยังอุตส่าห์สอดแทรกเนื้อหาเข้ามาอีก ซึ่งถ้าจะทำเงี้ยรวมกันไปเลยเถอะ จะมีให้กูกดแยกไปอ่าน lore เพื่อ สอง คือท่าสไลด์โจมตีที่ใช้ติดบ้างไม่ติดบ้าง อันนี้ไม่รู้ผมเป็นคนเดียวหรือเปล่า แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าเกิดจากอะไร แต่ระหว่างเล่นจะมีหลายครั้งมาก ที่ผมอยากสไลด์โจมตี แล้วตัวละครเสือกสไลด์เฉยๆทำให้ผลลัพธ์ที่ออกมาไม่ต่างกับการเข้าให้อีกฝ่ายตีฟรี และที่มันน่ากำหมัดเข้าไปใหญ่ ก็คือจังหวะที่ผมลองกดใช้เล่นๆ ตัวละครมันเสือกสไลด์ตีรัวๆได้ซะงั้น What the fuck สาม skill ดาบบางอันไร้ประโยชน์มาก เช่นการตวัดเพื่อให้ตัวเองไปอยู่กลางอากาศ หรือว่าชาร์จโจมตีอย่างเงี้ย คือมันเหมือนจะดีช่วยเพิ่ม combo แต่ตอนสู้จริงเราตีหลบ parry ก็เกินพอแล้วอะถ้าคิดจะเอาไว้ท่าตวัดดาบหรือชาร์จโจมตีมาใช้ ก็มีแต่โดนศัตรูสวนเปล่าๆ จนผมได้แต่สงสัยว่ามันมีประโยชน์ตรงไหน อ่ะมันอาจจะพอเอาไปใช้สู้กับพวกลูกกระจอกได้ แต่ถ้าอีกฝ่ายมันเลือดเยอะหรือเป็นระดับบอสอย่าฝืนดีกว่า ไม่ไหว และ สี่ คือเงื่อนไข Quest True Ending มันละเอียดอ่อนมาก ถ้าผิด step นิดเดียว เราก็ไม่สามารถทำ quest ต่อได้เลย มันเป็นการบีบบังคับให้เราเล่นเกมนี้มากกว่าหนึ่งรอบ เพราะมันแทบจะเป็นไปไม่ได้ด้วยซ้ำที่คุณจะรู้เงื่อนไข Quest True Ending ภายในการเล่นครั้งแรก ยกเว้นว่าจะไปเปิด YouTube ซึ่งผมโคตรเสียดายอุตส่าห์สำรวจทุกที่ไล่เคลียร์ทุกอย่าง หวังให้ได้รับสิ่งดีๆกลับมา แต่ดันเสือกพลาดไปจุดเดียว จบเงื่อนไข fail ทันที ไอสัตว์เอ้ย คือจริงๆ มันก็ไม่ได้เลวร้ายไปซะหมด เพราะการ New Game Plus เราจะได้เจอกับอีเวนต์ใหม่ บอสใหม่ แล้วก็ลูกเล่นแบบใหม่ ที่จะเป็นการเปลี่ยนรสชาติ gameplay ให้สนุกดุเดือดขึ้น เหมาะมากสำหรับคนรักเกมที่มี replay value สูง แต่ว่าในมุมของคนที่ไม่ค่อยมีเวลาเล่น ผมก็อยากจะทำให้ดีที่สุดตั้งแต่การเล่นรอบแรกป่ะ แต่พอทำไม่ได้ก็รู้สึกเซ็งจัด จนผมยอม New Game Plus แม่ง ก็จะพบเจอกับความจริง ว่าศัตรูมันเก่งขึ้นเหี้ยๆกลายเป็นการผจญภัยที่ลำบากลากเลือดชิบหาย ทางที่ดีใครเกลียดความทรมาน แนะนำให้เปิด guide True Ending รอไว้เลย จะได้ไม่ต้องเอาไปเชิญกับห่านรกเพราะพูดตรงๆนะผมว่าความโหดตอน New Game Plus มันแอบไม่ค่อยแฟร์เท่าไหร่เลยแปลกใจด้วยซ้ำว่าทำไมบางคนถึงหัวร้อน เพราะผมเองก็ไม่ต่างกัน แต่ก็นับว่าเหมาะแหละสำหรับคนที่ชอบความท้าทาย ถ้าให้สรุปเลยก็คือ Blasphemous ถือเป็นเกมหนึ่งที่ดีเกินคาด ด้วยงานภาพที่โดดเด่น lore น่าสนใจ เนื้อหา deep dark เข้มข้น gameplay ก็สนุก ศัตรูท้าทาย และฉากดีไซน์ก็ยอดเยี่ยม สามารถสำรวจได้แบบเพลินๆทำให้ประสบการณ์โดยรวมผม enjoy กับเกมสุดๆยกเว้นก็แต่ไอช่วงกด New Game Plus เพื่อไปเก็บ True Ending อะนะ แปดจุดสาม เต็ม สิบ ครับผม คือพอเล่นจบอะผมรู้สึกได้นะว่าผู้สร้างเขาทำเกมมาเพื่อลองตลาดก่อนเช็คว่ากระแสตอบรับมันเป็นยังไง คนเล่นชอบกันไหม แล้วค่อยไปใส่สุดอีกทีในภาค สอง เพราะหลาย ๆ อย่างของ Blasphemous มันยังแลดูไปไม่ค่อยสุดสักเท่าไหร่ ระบบพัฒนาตัวละครตื้นเขิน skill ที่ใช้เงินอัปเกรดได้ก็มีอยู่นิดเดียว พวกเวทมนต์ก็ไม่ได้หลากหลาย หรือแม้แต่ความสามารถ basic ที่ควรจะมีในเกมแนว Metroidvania อย่าง Double Jump Blasphemous ก็ยังไม่มีเลยด้วยซ้ำ แต่แน่นอนสุดท้ายมันก็ไม่ใช่เกมที่แย่ แค่ผมคาดหวังว่าในภาคต่อไปเขาจะอัปเกรดระบบต่างๆ ให้มันยอดเยี่ยมกว่านี้ ก็เดี๋ยวไปรอดูในอนาคตแล้วกันว่าผมจะได้หยิบมาเล่นตอนไหน โอเคครับ ในคลิปนี้ก็คงจะไม่มีอะไรแล้ว ย้ำว่าสิ่งที่ผมด่าชมบ่นอวยไปทั้งหมดเป็นเพียงความรู้สึกส่วนตัว ถ้าผมอธิบายเนื้อเรื่องไม่ถูกต้อง หรือว่าพูดขัดใจตรงไหน ก็ขออภัยด้วยสำหรับคุณที่เคยผ่านเกมนี้มาก่อน ก็สามารถนำเม้นบอกเล่าประสบการณ์หรือให้ข้อมูลเพิ่มเติมกันได้ แต่ถ้าชอบก็อย่าลืมช่วยๆกันกดไลค์กับ Subscribe กันด้วยนะ เพื่อให้ช่องมุ่งหน้าไปสู่หมื่น sub ตามนั้นไปละ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
プライムナンバー世界にどれ一つとして同じものがない。心の空白を無理に埋めなくてもいいね。たくさんの誰かの記憶に残されているよ。